คุณรู้ไหมคะว่าอาชีพไหนที่สรรพากรเพ่งเล็ง ก็คือธุรกิจที่รับเงินสดถูกปะล่ะเขาเริ่มจากธุรกรรมลักษณะพิเศษก็คือเขาเริ่มจับ transaction ของการโอนรับเงิน เขานับยอดโอนไหมไม่นับเขานับยอดรับขาเดียว ก็คือ สี่ร้อย ครั้งต่อปีและยอดถึง สอง ล้านบาทต่อ หนึ่ง ธนาคาร หรือไม่ดูเลย ไม่ดูยอดเลย ดูแค่ยอดรับครบ สามพัน ครั้งต่อปี ต่อแบงก์ต่อธนาคาร ถ้าคุณเข้าเงื่อนไขนี้เขาถือว่าคุณเป็นธุรกรรมลักษณะพิเศษ ธนาคารต้องรายงานให้แก่กรมสรรพากร อันนี้เขาเรียกว่ามาตรการเบาๆ ว่าคุณก็เลยอ้าว มันต่อธนาคารนี่นา คุณก็เลยไปเปิดมันทุกธนาคารเลย เขารู้ไหม เขารู้ แต่เขาจับได้ไหม เขาจับได้ บางกลุ่มที่หนึ่ง ไม่ได้วางแผนเรื่องนี้ สอง ยอดมันเยอะจริงๆอ่ะ คุณจะไปกระจายกี่ธนาคาร ยอดมันยุบยิบยุบยับไปหมดเลยแบบเนี้ย คุณจะทำยังไงมันก็หลุดอ่ะ แล้วก็ธนาคารรายงานข้อมูลให้แก่กรมสรรพากรไหม รายงาน แต่ล่าสุดที่ครูไปเรียนน่าจะประมาณเดือนที่แล้วมั้ง สรรพากรบอกว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่โดนเรียก ไม่ต้องคิดว่าไม่โดนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สรรพากรข้อมูลล้นหลามมาก เพิ่งตรวจสอบไปได้ถึง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกสิบสามมั้งถัดมา เขาเริ่มดิวกับทุกที่เลย คุณเห็นบิลค่าไฟคุณไหม ข้างล่างอ่ะของบิลเรียกเก็บ เขาจะเขียนเลยว่าใบกำกับภาษีนี้เป็นใบกำกับอิเล็กทรอนิกส์ ส่งข้อมูลให้แก่กรมสรรพากร เห็นยัง มันดิวตรงเลยจ้า ส่งเลยจ้า เขาดิวอะไรอีก ดิวหมด อสังหาก็ดิว กรมที่ดินก็ดิว สถาบันการเงินเขาก็ดิว เช่น โห คุณมีดอกเบี้ยเยอะมากเลยอ่ะมันจนงงอ่ะ แล้วดอกเบี้ยมันน้อยอ่ะ มันแค่ ศูนย์จุดห้า เอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอง return อ่ะ แต่ทำไมคุณถึงมีดอกเบี้ยเยอะขนาดนั้น ทั้งๆที่คุณแจ้งรายได้น้อยมากเลย แบบเนี้ย หรือคุณมีรายได้น้อยมากเลย แต่คุณซื้อบ้าน ยี่สิบ ล้านเลยอย่างเงี้ย คุณซื้อรถทุกปีเลย แต่คุณแทบไม่มีรายได้เลยแบบเนี้ยเขาเรียกตัวเองว่า Big Data เพราะฉะนั้นเขาดิวกับทุกหน่วยงาน เรื่องที่สาม เขาประกาศมาแล้วว่า แพลตฟอร์มนะ ที่มีรายได้ถึง หนึ่งพัน ล้าน และจดทะเบียนนะ อยู่ในประเทศไทย ต้องรายงานข้อมูลให้แก่กรมสรรพากร ข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด รายงานในปีหน้า ปีหน้าก็คือภายในมีนาหกแปด เพราะว่ามันคือปีภาษีของปีนี้ไง แสดงว่าที่คุณขายผ่านแอปส้มแอปฟ้าอะไรเงี้ยที่คุณขายผ่านทั้งหมดอะแสดงว่าข้อมูลรายได้อะซึ่งเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้ชี้แจง ไม่ได้ declare เนี่ย มันจะกลายเป็นส่งข้อมูลให้แก่กรมสรรพากรละ แต่สรรพากรไม่รีบนะ เขายังตรวจล็อตเก่าธุรกรรมลักษณะพิเศษยังไม่จบเลย เขาไม่รีบนะ การที่เขาไม่รีบนี่มันไม่ใช่ดีนะ คุณก็จะโดน ถ้าสมมติคุณจะโดนอ่ะ คุณจะโดนย้อนหลัง โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ภาษีมันก็จะวิ่งทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ